สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ตอนเย็นๆเราได้ทาสีรองพื้นไปแล้วนะคะ ทาสีรองพื้นออกมาทามาทาข้างนอกก่อน ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า เมื่อวานนี้เราทาไปได้แค่ไหนนะคะ ทาหมดไหม ทาได้แค่ไหน แล้วทาแล้วออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะเมื่อวานเราทาฝั่งด้านนี้ก่อนนะคะ นี่ก็คือผลงานที่เราทาสีรองพื้นไปเมื่อวาน ด้านนี้เสร็จไปแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ทา เดี๋ยวเวลานั้นก็ วันนี้ไม่รู้จะลงสีจริงได้ไหม เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าทำเลยนะมันก็น่าจะได้ แต่บางคน เอฟ ซี บางท่านบอกว่าน่าจะทิ้งไว้สักวันหนึ่งก่อน แต่ด้านเนี้ยน่าจะทาได้แล้วนะคะ วันนี้ เมื่อวานทาตรงนี้เสร็จไปแล้วนะคะ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังเมื่อวานทาได้แค่นี้นะคะ สีหมด เพราะว่าเราใช้จากตอนแรกเราทาภาย เราทาภายในห้องมาแล้ว แล้วส่วนที่เหลือนี่เราก็มาทาด้านนอก สีหมดนะคะ ก็เลยเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้จะไปซื้อสี สีรองพื้นมาใหม่ แล้วก็จะมาทาด้าน ด้านหลังนี้ให้เสร็จ ทาด้านหลังเสร็จแล้วก็จะทาด้านนี้อีกนะคะ ทาด้านนี้ให้เสร็จ แต่คิดว่าทาแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ เพราะว่าด้านนอกมันทาง่าย มันไม่มี มันไม่ได้เป็นเหลี่ยมเป็นมุมเป็นอะไรเหมือนข้างใน ทาปรื้ดไปปรื้ดมาเดี๋ยวก็เสร็จนะคะ อันนี้เป็นสีข้างนอก ถ้าวันนี้ทาสีรองพื้นฝั่งนี้เสร็จ แล้วก็ฝั่งนี้อีก เอ่อ อยากลงสีจริงเลย แต่ว่าที่ เอฟ ซี บอกว่าให้ทิ้งไว้สักวันหนึ่ง แต่เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนอาจจะทาตัวด้านนี้ก่อน ด้านนี้แล้วเวลานะถ้ามันโดนแดดก็อาจจะช่วย ช่วยในการซึม เพราะฉะนั้น ก็จะได้ทาสีจริงเลย แต่ที่รู้ๆรองพื้นแป๊บเดียวก็เสร็จ ด้านนี้วันนี้ได้ทาสีจริงแน่นอนนะคะด้านนี้เพราะว่าเรา เราทาไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้ว เดี๋ยว รอไปซื้อสีมา รองพื้นอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลดมะม่วงต้นนี้กันนะคะ เพราะว่าทางร้านเขาบอกว่าให้ทำเหมือน ฝนตกให้ เมื่อเช้าก็ ไปรอบนึงแล้วเดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวทำให้อีกรอบนึงนะคะ ร่มเงา นี่นะคะร่มเงา มันจะไม่มีร่มเงาแล้วนะสิ